สบายดีป้าลุง พ่อส่องน้องมอสคือเก่าบ่ลุงเอ้ย มื้อนี้ตอนแลงๆ บ่ลุงเอ้ย เอ้า คือมัวแท้ ตอนแลงๆ บ่ลุงเอ้ย มื้อนี้พ่อน้องมอสขึ้นปากซ่องบ่ลุงเอ้ย ขึ้นไปซื้อผักตู้มาบ่ลุงเอ้ย ซื้อมาสองอัน ว่าพ่อ กีบเท่าไหร่นะ ซื้อมาสองกีบบ่ลุง อันนี้โตเก่าตัวนี้ นี่ลุงมัน วง 70
วง 70 ตัวนี้วง 80
วง 80 บ่เนี่ย
ป้าลุงน่ะ ตัวนี้นั่น ตัวนี้นั่นพัน
1,100
ตัวนี้พัน ตัวนี้น่ะ ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้นั่น 1,200
โอ้
มันสองหน้า
สองหน้าบ่ อ๋อ สองหน้ากับหน้าหนึ่ง
เบิดเลยขอเพิ่นว่า 1,100 จ้ะ มันซื้อหลาย
อ๋อ ตัวนี้ซื้อมาใส่ห้องน้ำมันใส่บ่ได้บ่ลุงเอ้ย คันมันไปใส่อยู่หน้านะ เขาลักเอาพอดี <laughs> ก็เลยซื้อมาใส่เฮือนบ่ลุงเอ้ย อยู่หน้า
ตัวซื้อหลายมันหลุดเป็น 1,100 มันสองหน้า
ตู้บ่ล่ะ เห็ดตู้บ่
แม่น อยู่เฮือน 8 กีบ
อยู่เฮือน 8 กีบบ่ แล้วก็ซื้อผักตู้น้อยบ่ลุงเอ้ย ผักตู้พับน้อยนะ 8 กีบบ่ลุงเอ้ย ปาดโตแสง สวัสดีปะลุงเด้อ ใส่เสื้อใหม่เด้อปะลุงเอ้ย ตัวละ 40 คู่ ชุดละ 40 บาท เสพน้อยปะลุงเอ้ย มื้อนี้น้องเยี่ยมเขาบุญไปเห็นคนดังว่าซั่น ถามน้องเยี่ยมกับปะลุงเอ้ย มื้อนี้ไปเห็นคนดังว่าซั่น น้องเยี่ยมว่า
ไปเห็นบ่าวแม็กกับสาวพร
พุ่นน่ะปะลุงเอ้ย เห็นบ่าวแม็กกับสาวพรเพิ่นว่า
คนขอถ่ายรูปกับพวกบักหลาย
คนดังบ่
คนดัง
น้องเยี่ยมไปเห็นบ่าวแม็กกับสาวพร น้องมอสละโคตรเสียดายเลยบ่ได้ไป อยากไปเห็นบ่าวแม็กสาวพรตัวจริงบ่ลุงเอ้ย หากบ่อยากไปบุญดอก อยากไปเห็นบ่าวแม็กสาวพรตัวจริง
อยากไปถ่ายคลิปเพิ่นเนาะ
เออ
โอ้ย เสียดายน้องเยี่ยมบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง แต่ว่าน้องเยี่ยมเอาลงหุ่มหน้าปกอยู่บ่ลุงเอ้ย
น้องเยี่ยม FC บ่น้องเยี่ยม <laughs> น้องเยี่ยม FC บ่
แม่น เพราะว่า
ไปเห็นบ่าวแม็กกับสาวพรบ่ลุงเอ้ย
แต่บ่าวแม็ก
เห็นแต่เพิ่นลงติ๊กต็อก
แม่น คิดว่าพันสิมาเห็นเพิ่นตัวจริงนะ
เออ ยินเขาบ่าวควันว่าป้าโต เห็นบ่าวแม็กกับสาวพรว่าซั่น
โอ้ย หล่อเด้อ
หล่อบ่
ว่าซั่น
สาวพรเด้ซะ
สาวพรก็งาม
งามบ่
แม่น
<laughs>
สาวพรน่ะบ่งามกว่าบ่าวแม็ก
บ่าวแม็กก็หล่อ สมมุติว่าสาวพรก็งาม แม่น
บ่าวแม็กคนขาว
คนทางใดเกาะบ่าวแม็กนะ
บ่ฮู้
บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ เห็นน้องมอส โอ้ย ขอถ่ายรูปกับขากเลยบ่ลุงเอ้ย
โอ้ย คนหุ่มลายถ่ายบ่ได้
คนหุ่มบ่
แม่น
ไปไสมาไสก็มีแต่คนหุ่มบ่ ป้าโต หล่อไปนั่นติซะ
หล่อหาฮอดบุญก็บ่เห็นเพิ่นบัดเทื่อที่สองสิไปถ่ายคลิปคักๆ ว่ะ
เพิ่นไปไสซะ
โอ้ย บ่เห็นบ่าวแม็กซ้ำ
เพิ่นเมือ
จักไปไส
เพิ่นเมือนะ เพิ่นเจาะคนหุ่มลายก็เลยเมือ
เมือ
คนหุ่มลายก็เลยเมือว่าบ่าวแม็ก
สงสัย
ว่าน้องเยี่ยมว่าสิไปถ่ายคลิปบาดนี้ว่าสิไปถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งว่าเมื่อซ้ำบ่
ตอนน่ะกำลังเงินตื่นเต้นแห้งเห็นเพิ่นตัวจริง
เออ
เจ้าพ่นเจ้าพ่นเจ้าพ่นก้นหุ่มขายป้าโต แม่นหน่อยเลย
อ๋อ
มันคนขายเครื่องก็จะมาขายเครื่อง
เห็นบ่าวแม็ก
เออ
สะพอนก็งามบ่
งามเจ้าพ่น
อ๋อน้องเยี่ยมตำเตงลงในตอนแรงๆกินข้าวว่าซั่น ได้ยังแน่มาผากเขานะ
ได้ไข่
แต่ไข่จักหน่วย
สองหน่วย
โอ้น้องเยี่ยมได้ไข่ลูกมาผากน้องมอสปะลุงเอ้ยลูกชิ้นกับบ่มีบ่
ลูกศิษย์น่ะซื้อไม่แสบกินเบิดแล้ว
แสบ
ปลาตัว
แสบนำ
แต่เพชรเบิด น้องมอสบ่ได้ไปลงบ่อยากไปจักไปทางไหน แต่น้องเยี่ยมนี่หาดองๆเลยน้องเวิร์กน้องเยี่ยมน้องมิวปลาตัว
แม่นพากันหาเอาไป
เป็ดทุน
เสพน้อยก็ได้เสือใหม่ปะลุงเอ้ย
เป็ดทุน
โอ้มันถึงแม่เด้อ
ตาไหน อีตาไหน
กระลินทุนบ่
ตาไหนห่วย
เสือเอื้อยซื้อให้
ไข่บ่แม่
น้องเยี่ยมซื้อเสือให้แล้วก็น้องเยี่ยมก็ซื้อเสือใหม่พ่อมาลุงเอ้ยแล้วก็ส่ง เป็นใช่ส่งน้องเยี่ยมนะ
นี่
โอ้ส่งกีฬานะเอ้ยส่งนักเรียนนั่น
หนูเกี้ยนนะจ๊ะ
โว้ย ส่งยินส่งยิน
เขาจะเอากินอ่ะ
น้องวิ มานั่งพี่มานั่งพี่
แซ่บน้อย เอ้าคือมีหน้ามือพอดีแซ่บบ่ต้องแก้ดอกบ่ต้องแก้ ต้องบ่เพิ่งแก้ก็ได้
แกะไข่ลูกวันนั้นน่ะแล้ว
ลูกเป็นนานนั่นเด้อ
กินพอดีเพราะมันฮ้อนนะเออแซ่บจะเฮ็ดเฮ็ดแซ่บ
แซ่บ
แตกไป
จะเฮ็ดได้จังกิน มันเปื้อนมันเปื้อน แล้วเราลงตำแตงแล้วก็อันนี้น่ะแซ่บ
ไข่
แม่นบ่ไข่บ่แม่น
ไข่มดแดง
ขัวไข่หมูแดงบ่ลงไงมาปลาลุงกินนำกัน
แดง
เออตัวของเยี่ยมกำลังยังอ่ะขัว ก้อยไข่หมูแดงมันน่ะนะ
แม่น
ของเยี่ยมกำลังก้อยไข่หมูแดงบ่ลงไง
บัด ตับ
ไปนั่งพี่นั่ง
เสพพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะมีอารมณ์อีก
บอกเลยได้ผมกินบ่
พ่อกินข้าว
เบิ่งว่าสิแก้ให้เบิ่ง
พระข้าวอ่ะ จับไข่
เอา
ไข่ได้แม่
นี่ไอ้แม่นี่
ไข่อะ
เด้มบ่แซ่บบ่
แค่
ไข่ทั้งพื้นทั้งนาน เอ้ย หำข้าวใหญ่ โอ้ยหำข้าวใหญ่เลยว่ะ
หำนี่ หำเลย กับ
กินกินกิน
ก็สบายดีพี่น้องอีกครั้งครั้งกันเด้อคุณลุง
หิวข้าวเลย
มีแต่ของอันของสันสูงเลย
ก้อยไข่มดแดงอันนั้นก็อุมดแดง
แต่ไม่ได้ต้องเหยียบเอาไว้อันแต่นั่นแหละ
บ่ได้ที่ข่าวนะ
เมื่อคืนนี้ละแม่อุ่นพอเย็นหมดนี่
เอาไปแซ่บ ผมไปไหนหน่อยจำได้
พี่นั่งยังข่อยใช่ไหม
ทุ่งไข่
เอาไว้ มาพี่มาพี่
โอ้ยลุกลุกลุกไปกินข้างแม่พ่อยลุก ว่าละหึงกับมัน
สบายดีป่ะลูก
แสบไปลงเลย
คุณขอใช้คุณ
โอ้ยเป็นไรติดตารางให้แน่เนาะ
คุณขายอ่ะ คุณขายอ่ะ
เก็บเขาบ่ลูก
คุณขายอ่ะ
เขาคือเหนียวใช่ไหม
คุณขายอ่ะ
อีหยังของเจ้าน่ะ
คุณ
บอกโทษนะมันนะ ฟัง
มาคุณ
ไปกินน้ำเด้อหนึ่งเด้อ กินกับข้าวได้เจ้านะ
ไข่เนี่ย
กินกับข้าวเอาข้าวแล้วนะ
ไข่เนี่ย มันไข่ไก่บุ้งอ่ะ
เออเอาข้าวเอาใจลูก แล้วก็มากินข่อยไข่แดงอันไข่อันอู้ไข่แดงจะหมักเลย
บอกบอกคุณทำยัง บอกไข่
เมื่อผ่านหากิน
อืม
บอกกินกับแม่นี่
มันขวดเบิดนะ
เจ็บต่ออยู่
บอกให้อายกินน้ำลูกหล่ะ
มันขวดเบิดน้ำ
อย่าปากมันพาไปร่วมแล้ว
มี
มาเนี่ย
ไปร่วมแม่ไปร่วมกับแม่
มา
ไปร่วมกับแม่ ไปยุ
ไป
โอ้เขาคือติดมือใช่ปะ
ไปข้าวกินข้าวกิน
เด็กเขาเรียนทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
เขากับ บี
ไปลูก
ไป
เขาเห็นเป็นแคบ มันเงี้ยเงี้ยถึงแคบ
อืม
ติดข้อวะ
กินลูก
โอ้ยแบบเด้อ
แบบนี้ข้าวเหนียว
อืม
ไปเย็น
มาเบิด เบิด เบิดเบิด
มึง
เบิดนั่น
อย่าดื้อแม่จะพาไปนี่เพื่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินไข่แดง
อื ม มันไป บ่เยอะบ่เยอะ เอาบอกมา
บัว
นี่นี่นี่
กินด้วย
เอาขาวจำเอา
คน
ขาวจำเอา
คำแม่แม่ คำแม่ คำแม่
ขำแล้ว
คำแม่ คำแม่ปะ แม่พอแล้ว
ผักกระเดามากิน
เห็นเห็นผักกระดองงามงาม
ไม่ใช่ลูก
หาอีกหน่อย
ไปเอาเด้อผู้อื่นมั้ย
จะก็โคตรใส่
มันเป็นลำลังค่ะ ถ้าจะบ่ กระเดาวก
เห็นแต่หนึ่งอ่ะไหน
เป็นลำลังหมูกเอา
ไม่ใช่หรอ
อุ้ย ข้าว กินข้าวใหญ่ๆไว้ลูก
ไงพ่อ
อ๋อ ครับแล้ว
ใหญ่ เริ่มชุดเดี๋ยว เอ็มบ้าง
ดีไหมลูก เอ๋ป้านังเซอร์อยู่ลูกเด้อ
วันนี้น้องมอสจะขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสในเด้อปะลุงถ้าพอกันคลิปหน้าปะลุง สบายดี